ทำไมไม่มีขาหมูพะโล้อะ จะกินขาหมูพะโล้ ที่มีมันเยอะๆหนังเยอะๆ
พ่อ นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
ทำไมแม่ให้หนูกินของมีประโยชน์แต่ทำไมแม่ให้หลวงตาฉันของไม่มีประโยชน์เลยคะ
ไม่ดีตรงไหนของโปรดคุณตาทั้งนั้น
หนูเรียนมาขาหมูพะโล้ที่แม่เตรียมมาใส่บาตรทั้งเค็มทั้งไขมันสูงแล้วนี่ด้วยไก่ทอดฝอยทองน้ำอัดลมน้ำตาลเยอะมากเลยนะแม่
อันนี้ให้คุณตาลูกตอนคุณตาอยู่แกไม่ค่อยได้กิน
แต่ถ้าแม่ให้หลวงตาไปหลวงตาเขาก็ต้องฉันใช่ไหมแม่
หลวงตาอยากฉันอันนี้หรือว่าอยากให้หามาใหม่ดีจ๊ะ
อาตมาเลือกไม่ได้หรอกโยม แล้วแต่ญาติโยมจะสะดวกเถิด
เห็นไหมลูกฉันได้
ฉันไม่ดี
ฉันได้
ฉันไม่ดี
ฉันได้
ฉันไม่ดี
ฉันได้
ฉันไม่ด
จะใส่หรือไม่ใส่ดีละโยม
ี
ใส่ครับ แต่ควรใส่อาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ เพราะทุกวันนี้พระสงฆ์อาพาธด้วยโรคเรื้อรังจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไตวายเรื้อรัง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอาหารที่มาจากญาติโยมนั่นแหละ เราจึงควรเลือกอาหารอย่างเช่น เปลี่ยนอาหารไขมันสูง เป็นอาหารที่มีผักและไม่มัน อย่างต้มยำปลา ผัดผักรวมมิตร ขนมจีนน้ำยาป่า เปลี่ยนข้าวขัดขาว เป็นข้าวกล้อง เปลี่ยนขนมหวาน เป็นผลไม้รสไม่หวาน อย่างฝรั่ง กล้วย แอปเปิ้ล หรือขนมที่มีคุณค่าทางอาหาร เช่น ถั่วแปบ ข้าวต้มมัด ข้าวเหนียวเปียก สาคู เปลี่ยนน้ำอัดลม ชา กาแฟ เป็นน้ำผลไม้สด น้ำสมุนไพร นม เป็นต้น เท่านี้ญาติโยมก็ได้บุญจากการมีส่วนช่วยทำให้พระสงฆ์มีความเสี่ยงต่อโรคน้อยลงแล้ว
หลวงตารอตรงนี้สักครู่นะคะเดี๋ยวจะไปจัดอาหารมาให้ใหม่ค่ะ
ตั้งใจรับพรนะ อายุวันโนสุขัง พะลัง
เลือกตักบาตรรสหวานมันเค็มเติมเต็มผักผลไม้
สาธุ